สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมบ้านทรงจัวนะคะ พี่น้องในงบประมาณ 110,000 บาทนะคะ พี่น้อง ค่ะพี่น้อง ด้านกว้างนะคะด้านกว้างตรงนี้นี่กว้างอยู่6 เมตรนะคะ พี่น้องส่วนที่ต่อออกมานะคะ พี่น้องด้านข้างนี้ก็มีความกว้างอยู่3เมตร50นะคะ พี่น้องด้านยาวนี่ ยาว10 เมตร50นะคะ พี่น้องด้านยาวนะคะเนาะบ้านหลังนี้นะคะ มีเสาทั้งเบิดนะคะ15ต้นนะคะ พี่น้องแบ่งเป็นเสาใหม่นี่3ต้นนะคะด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะซึ่งงบประมาณที่สร้างไปนะคะก็110,000 บาทนะคะ พี่น้อง โครงสร้างนะคะบ้านหลังนี้ก็จะเป็นโครงสร้างไม้ทั้งหลังนะคะ พี่น้องบ่ได้เพิ่นบ่ได้ใส่เหล็กนะคะ พี่น้องเป็นโครงสร้างเนาะค่ะเนาะ ค่ะเสาด้านหน้านี่สูงหลายปานใดคะ
3เมตร50
3 เมตร 50เนาะค่ะเฉพาะตัวด้านข้างเนาะค่ะเนาะตรงกลางเดี๋ยวค่ะ
กลาง4เมตร70
ตรงกลางนี่4 เมตร 70เนาะค่ะแบ่งเป็นเสาใหม่3ต้นนะคะ พี่น้องมานี่เสาปูนนี่จะมีอยู่จักต้นคะ
12ต้นครับ
เสาปูนนี่12ต้นเนาะค่ะเนาะ12 13 14 15นะคะรวมกับเสาไม้ก็เป็น15ต้นนะคะ งบประมาณซื้อเสานี่ซื้อหลายปานใดคะ
เสาอยู่ประมาณ13,000 13,000 นี่แหละครับ
อ๋อเสาอยู่ประมาณ13,000 บาทเนาะค่ะเป็นเสาหนา6เนาะค่ะเนาะ
นี่
ค่ะเป็นเสาหนา6นะคะ พี่น้อง ปานนี้ก็คือโครงสร้างนี่บ่ได้ซื้อเนาะค่ะโครงสร้างใหม่นี่ ได้ซื้อบ่คะ
ไม่ก็ซื้อคือกันครับ
ซื้อเนาะค่ะโครงสร้างใหม่นี่ซื้อเบิดหลายปานใดคะน่ะ
ก็ซื้อใหม่เมื่อ20,000ซื้อใหม่เขาเรื่อยครับ
20,000 บาทเนาะค่ะ
ครับ
ใหม่นี่คือเฮาไปซื้อจากโรงเลื่อยป่ะ
บ่ซื้อใหม่จากพี่น้องนี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะซื้อใหม่จากญาติกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะพี่น้องมานี่ตรงด้านข้างเนี่ยค่ะน่ะตรงด้านข้างตรงนั้นนะคะเสาสูงประมาณเท่าใดคะ
3เมตร
3 เมตรเนาะค่ะเนาะมานี่ สันไทยนี่ใส่งบประมาณซื้อหลายปานใดคะสันไทยนะคะในสักขนาดซ้ำนี้นะคะ
27,000
27,000 บาทเนาะค่ะสร้างเองหรือว่าจ้างสร้างคะนี่
จ้างสร้างครับ
จ้างสร้างเนาะค่ะค่าสร้างหลายปานใดคะซ้ำนี้
ค่าสร้าง 18,000
ค่าสร้าง18,000 บาทนะคะ พี่น้องก็อย่าว่าอ้อยสอเจ้าของบ้านนะคะเพราะว่าอ้อยอยากถามเพื่อจะได้รายละเอียดนะคะในการสร้างบ้านนะคะให้กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้ก็เป็นทรงจัวนะคะพี่น้องทรงจัวนะคะคันพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดเป็นทรงโมเดิร์นก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ความชอบนะคะก็คือจะหน้าเจ้าของบ้านเพิ่นบอกว่าใส่งบประมาณไป110,000 บาทเนาะค่ะเนาะขนาดพื้นที่นะคะน่ะ แต่ละล็อกนี่พื้นที่ประมาณจักตารางเมตรคะ
ความกว้างมัน3 เมตร ความยาว3 เมตร50
ค่ะ
ทางนี้3ทางยาว 3 เมตร50
กว้าง 3 คูณ 3.50เนาะค่ะพี่น้อง3คูณ3เมตร50นะคะ ขนาดแต่ละพื้นที่แต่ละห้องนะคะ ก็จะมีจักห้องนอนค่ะน่ะนี่ในบ้านหลังนี้ค่ะ
มีสองห้องนอนครับเพราะว่ามันสิต้องต่อออกไปอีกนะแต่ว่าสิเฮ็ดอยู่พี้ก็สองห้องนอน
ค่ะ จะ อ๋อ จะมีสองห้องนอนนะคะ ห้องน้ำห้องครัวก็อยู่ในตัวบ้านเนาะค่ะเนาะ
มันจะมีอยู่นอกบ้านไปอีกครับแต่ว่าต้องสร้างไว้อีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะคันสร้างแล้วทั้งหลังนี่ก็จะใส่งบประมาณตั้งงบประมาณไว้ประมาณจักบาทค่ะ
ประมาณ ว่ามันสิ2-3 แสนพู้นเนาะ
ประมาณอีก2-3 แสนก็คือแล้วทั้งหลังนะคะ พี่น้อง ค่ะ
ก็สิบ่สมบูรณ์นะ
ค่ะก็เอาพออยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะก็อยู่ได้คือกันนะคะ พี่น้องในงบประมาณ คือบ้านเฮานะคะ พี่น้องมันบ่ได้อยู่แบบแออัดเนาะค่ะนาเนาะอยู่แบบว่าทำกับจังซี่นะคะ ธรรมชาติแบบนี้นะคะ พี่น้องก็บ่จำเป็นต้องแบบว่าติดฝ้าก็ได้นะคะ หรือว่า แบบบ่ต้องติดแอร์ติดหยังก็อยู่ได้นะคะก็อยู่ได้คือกันเพราะว่าแบบพี่น้องเห็นเนาะค่ะเนาะแบบนี้นะคะ ธรรมชาตินะคะ พี่น้องแบบบรรยากาศดีแฮงนะคะ อยู่จังซี่เนาะร่มเย็นสบายนะคะ ด้านหลังก็เป็น ไร่มันนะคะ ด้านข้างก็เป็นทุ่งนาจังซี่นะคะ พี่น้อง สวยสวยงามค่ะ วิวสวยงามธรรมชาติดีเนาะค่ะเนาะบานี้สันไทยนี่ความหนาขนาดเท่าไหร่คะนี่ 0.2
28
0.28มิลนะคะ พี่น้องความหนาของสันไทยเนาะค่ะเนาะเป็นสีสิงนะคะ สันไทยเนาะค่ะก็เป็นทรงจัวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่น้องเพิ่นก็จะต่อออกด้านข้างนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณหน้าเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็อ้อยก็ต้องขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ